พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปชา
หนูเบื่อจริง
เบื่ออะไรลูก
ๆ เบื่อไปโรงเรียนแล้วพ่อ
เบื่อไปโรงเรียน
ใช่
ทำไมอะลูก
คุณครูสอนแต่วิชาเดิม
ครูสอนแต่วิชาเดิม
ๆ ใช่ ไม่มีวิชาอื่นเลย
แม่กูมันจะละ
ๆเฮ้ย
อ้าย มีบ่มื้อใดที่มึงบ่ถึกด่า
บ่
โอ้ยบักแห้งเงย
ผิดตลอด
อ้าย
ยัง
เอานี่ขนม กินห้องท้อง กินแล้วแล้วสิได้ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดอีหยัง
พุ่นหลังบ้านเสื้อผ้ากองเต็มอยู่
แม่แม่แม่
อีหยังละใบชา
เมื่อวานนี้หนูเห็นพ่อมากับกิ๊ก
เห็นพ่อมากับกิ๊ก
ใช่
เห็นจริงๆบ่
เห็นจริงๆ แม่หนูเห็นมากับตา
เห็นมากับตา
ใช่
สรุปว่าเห็นมากับกิ๊กหรือมากับตา
เห็นมากับตา
เอาให้แน่ๆ เห็นมากับกิ๊กหรือมากับตา
เฮ้ยช่างเถอะแม่
แล้วมึงสิไปไสบักห่าน่ะแหม
เอ้ย
ไอ้วิทย์
เมียง
แกสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาว่าสิต้มน้ำนี่แหล้ว
สิต้มน้ำ
เออ
ต้มน้ำคือบ่ล้างดากแหน่
เอาต้มน้ำก็สิล้างดากสิได้นี่
ล้างแล้วเนาะดากดำปื้อๆอยู่ไหม
โอ้ยสิมันยากเนาะตาต้มน้ำซื่อ
เอ้าแล้วเจ้าสิไปไสล่ะบัด
เอาตัวไว้อ้ายไปล้างดากเนาะ
ล้างดากหมอบ่แม่นดากเจ้า ดากเจ้าน่ะล้างจังไดมันก็บ่ออกหรอก
เฮ้ยหมดคำสิบอกครับ ดากหมอติ
พ่อพ่อพ่อ
อะไรลูก
พ่อไปขายของพ่อเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยลูกเหนื่อย
พ่อต้องผ่านอุปสรรคอะไรมามากมาย
ใช่ลูก
แต่ที่แน่ๆ ถ้าพ่อผ่านเซเว่นอย่าลืมซื้อขนมมาให้หนูด้วยนะ
เฮ้ยกำลังสิหามึงเลย
อ้าย
ยัง
ว่ามื้อนี้เจ้าคือลุกแต่เช้าแท้ฟ้าวไปเฮ็ดงานบ่
บ่แล้ว
เอาฟ้าวลุกให้หยัง
มาเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
แม่น
โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ยไอ้วิทย์
เมียง
แกสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาว่าสิต้มน้ำนี่แหล้ว
สิต้มน้ำ
เออ
ต้มน้ำคือบ่ล้างดากแหน่
เอาต้มน้ำก็สิล้างดากสิได้นี่
ล้างแล้วเนาะดากดำปื้อๆอยู่ไหม
โอ้ยสิมันยากเนาะตาต้มน้ำซื่อ
เอ้าแล้วเจ้าสิไปไสล่ะบัด
เอาตัวไว้อ้ายไปล้างดากเนาะ
ล้างดากหมอบ่แม่นดากเจ้า ดากเจ้าน่ะล้างจังไดมันก็บ่ออกหรอก
เฮ้ย เมื่อคำสิบอก จ้า
จ้าพ่อ
เลิกเรียนไวยังลูก วันนี้จะไปช่วยพ่อใช่ไหม
ช่วยพ่อ
ช่วยพ่อขายของนะ
ช่วยดูผู้ชายหาลูกเขยให้พ่อ
เฮ้ย เมื่อที่คำสิบอก
ลูกผู้ใดวะ
เร็วแน่เร็วแน่เร็วแน่
โอ้ย อ้าย
เมีย
มึงสิฟ้าวไปหาแม่งติเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
เมีย
โอ้ยเจ้าคือทาแป้งปล่อยลอยแท้เดี๋ยวนี้
เป็นไรตาหักบ่
ตาหักอยู่
เป็นตาอยากอยู่บ่
เอออยากอยู่
ว้ายอยากไง
อยากทิพย์
เฮ้ย นี่
ยังอีกเดี๋ยว
มีแนวเว้าอยู่มื้อนี้
เว้าหยัง
อ้ายนี่เป็นหัวหน้าครอบครัวแม่นบ่
เออแม่นเป็นหยัง
และอ้ายก็เป็นผัวตัว
แม่นเป็นหยัง
มื้อนี้อ้ายต้องมีสิทธิ์เลือกเด้อ
เสียงแต่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ขึ้นเสียงดอกอ้ายต้องมีสิทธิ์เลือกเพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว
เลือกหยัง
ระหว่างล้างถ้วยกับซักผ้า อ้ายขอซักผ้าก่อนเด้อ
เออโอเค
เออสั่นได้ไหมอ้ายเป็นหัวหน้าครอบครัวอ้ายต้องมีสิทธิ์เลือก
แม่ทางเลือกเพิ่นดีคัก
พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปชา
หนูอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวาน แต่หนูหาน้ำปลาหวานไม่เจอ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
พ่อในบ้านเรามีแต่ขวดเค็มๆไงพ่อ หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ อยากกินจังเลย
ไปที่หลักฟองไปหาซื้อน้ำปลาหวาน
เย้